ความสำเร็จรออยู่นะคะความพยายาม ความอดทน กับทุกสถานการณ์นะคะที่คุณเจออยู่เผชิญอยู่ทุกอย่างล้วนเป็นเรื่องของบททดสอบนะคะที่ทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิม หากว่าคุณรู้สึกว่าคุณท้อแท้ปัญหามันหนักหน่วงปัญหามาทุกที่ทุกทาง อยากจะบอกว่าเออมันคือการ ได้เจอกับปัญหานั้นๆเพื่อชดใช้กรรมแล้วจะทำให้คุณไปสู่เวอร์ชั่นที่ดีกว่านี้แน่นอน และในไพ่สำรับปู่พญานาคสำรับนี้นะคะ ในไพ่เราจะสังเกตเห็นได้เลยว่ามีการนั่งสมาธินั่นแปลว่าการที่คุณเจอปัญหาสุดท้ายแล้วมันก็จะทำให้คุณได้รู้จักปล่อยวาง แล้วก็ทำให้คุณไปสู่คนใหม่นะคะสู่ชีวิตใหม่การเริ่มต้นใหม่ๆนะคะการแก้ปัญหาได้การเจอปัญหาเพื่อจะเอ่อเผชิญกับมันเพื่อทดสอบชีวิตของคุณเอ่อ หลังจากชดใช้กรรมนะคะวิบากกรรมในรอบนี้คุณอาจจะได้หลุดพ้นและไปสู่เวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมช่วงเวลานี้มันยากลำบากมากนะ หกไม้เท้าคือความพยายามต้องต่อสู้ปัญหาที่หนึ่งที่สองที่สามมาให้แก้ตลอดเลยแต่ถามว่าคุณจะผ่านพ้นไปได้ไหมคุณผ่านพ้นไปได้คุณเชื่อไหมหมอสิหนักกว่านี้คุณยังผ่านพ้นมาได้เลยแล้วปัญหาแค่นี้ทำไมคุณจะผ่านพ้นไปอีกรอบไม่ได้นะคะทุกอย่างมีทางออกหมดเลยอยู่ที่ว่าคุณจะใช้ กำลังใจในการสู้กับปัญหานี้นี้อย่างไงนะคะ แล้วไพ่บอกว่ามองโลกให้กว้างนะคะแล้วก็รู้จักก้าวไปข้างหน้าได้เลย ทีเนี้ยมันชีวิตของคุณมันใกล้จะถึงเส้นชัยนะคะตามที่คุณหวังเอาไว้ ชีวิตใกล้ถึงเส้นชัยพบแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ดีมากเลยอ่ะมันเป็นเหมือนคำอวยพร แล้วก็เป็นเหมือนเส้นทางนี้คุณจะไปสู่เวอร์ชั่น ที่ดีกว่าเดิมดีมากๆปัญหามาเยอะเท่าไหร่ดี ความเหนื่อยท้อความรู้สึกท้อแท้กับปัญหาอะไรก็แล้วแต่มันล้วนเป็นองค์ประกอบที่จะทำให้คุณเป็นคนที่แข็งแกร่งมากขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ นะคะ อืม แต่ไพ่ก็ครูบาอาจารย์นะคะคุณมีครูบาอาจารย์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือเขาอยู่ใกล้ๆคุณนะคอย guideline คอยชี้แนวทางให้คุณอยู่ แล้วก็ไพ่บอกว่าคุณใช้ศักยภาพความฉลาดความเอาตัวรอดที่คุณเคยทำมาในก่อนหน้านี้เอามาใช้ในตรงนี้ได้เลย ใช้ความชัดเจนเด็ดขาดเข้าไป แล้วมันจะทำให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคปัญหานี้ไปได้ต้องกล้าที่จะเดินออกมาจากปัญหา มีปัญหาได้ทุกคนมีมีได้หมดเลยแต่ว่าสิ่งหนึ่งนะคะที่เราทำได้คือไม่ยอมแพ้แล้วก็เมื่อเรารู้ว่าเราควรแก้ยังไงเราก็แก้เลยไม่ต้องรอช้า ไม่ไม่ไม่ต้องไปเศร้าโศกค่อยไปหยุดทำตอนที่คุณประสบความสำเร็จแล้วอันนั้นจะดีกว่า ให้บอกว่าคุณเป็นเหมือนนักรบนักสู้นะคะในจิตวิญญาณของคุณคุณเป็นนักรบมาเกิดนะคะสู้ไม่ถอย สู้จริงๆค่ะสู้เพื่อจะได้เอาสิ่งที่คุณต้องการสู้เพื่อตามทำตามความฝันนักล่าความฝันทำอะไรได้แบบนั้น นะคะคุณทำดีคุณได้ดีแน่นอน คุณพยายามทำงานขยันขันแข็ง ต่อให้คุณไม่มีเงินคุณก็ทำทุกอย่างจนมากลับมามีเงินได้อีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนค่ะขอแค่เรามีสุขภาพร่างกายครบสามสิบสองประการแค่นั้นเลยแล้วที่เหลือเนี่ยสามารถสร้างมันมาใหม่ได้สร้างใหม่ได้ นะคะล้มลุกคลุกคลานเป็นเรื่องของปกติของชีวิตของทุกๆคน อ่าบางวันก็มีเงินบางวันก็ไม่มีอะไรเลยมันคือเรื่องปกติแต่อย่างน้อยๆอ่ะต่อให้เราล้มสักกี่ครั้งเราก็สามารถลุกขึ้นมาสู้ได้เสมอสำหรับสำหรับครูไพ่ที่เขาอยากจะแนะนำนะบางคน อาจจะได้รับโอกาสใหม่ๆบ้านใหม่อสังหาริมทรัพย์หรือคุณมีการวางแผนอยากซื้อบ้านใหม่รถใหม่ทรัพย์สินใหม่ๆสิ่งเหล่านั้นที่คุณวางแผนเอาไว้ก็จะสำเร็จตามที่คุณหวังค่ะ หลายๆคนนะคะอย่างที่บอกเลยโหดีมากนะคะอยากลงทุนอยากทำอะไรใหม่ๆมีการวางแผนการย้ายถิ่นฐานการขยับขยายสาขาหน้าที่การงานคุณจะได้รับความสำเร็จมากขึ้นใครทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศทางไกล มีแนวโน้มว่างานของคุณจะประสบความสำเร็จ มากๆจนถึงขั้นได้ขยับขยายสาขาหลายๆคนได้คนรักใหม่ๆเข้ามาอุปถัมภ์ด้วยมีดวงของเอ่อเพศตรงข้ามเข้ามาอุปถัมภ์นะคะซื้อนั่นซื้อนี่ให้คุณอุปถัมภ์ทางด้านการเงินหรือด้านทรัพย์สินอะไรก็ว่าไปแต่เป็นเรื่องของการอุปถัมภ์จากเพศตรงข้ามแน่นอนค่ะ ช่วงนี้อะไรก็แล้วแต่ที่คุณรู้สึกไม่สบายใจให้รู้ไว้เลยว่าสิ่งไม่ดีเหล่านั้นไม่สามารถเข้าถึงพลังงานคุณได้เพราะคุณมีครูบาอาจารย์คอยโปรเทคคอยดูแลคอยคุ้มครองคุณอยู่สิ่งสุดท้ายแล้วคุณจะได้เป็นเศรษฐีนีนะคะใช้ชีวิตอยู่สุขสบาย ดังที่คุณปรารถนามาเนิ่นนาน เหมือนที่คุณวางแผนเอาไว้สุดท้ายจบสวยสุดท้ายคุณก็จะรวยตามที่คุณต้องการเศรษฐีเศรษฐีนีนะคะคือไพ่ตัวแทนของผู้หญิงที่มีความสุขสบายมีความเป็นเศรษฐีนะคะแล้วก็ค่อนข้างจะมีทรัพย์สินมรดกเยอะมากในบั้นปลายชีวิตของเธอเนี่ยมีใครหลายคนเชื่อว่าจะทำให้เธอมีชีวิตที่สุขสบายไม่เคยขาดการเงินการทองนะคะนี่คือไพ่ของบทสรุปของคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะเพราะฉะนั้นแม่หมอขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยแล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะผ่านพ้นวิกฤตน้ำท่วมในครั้งนี้ไปด้วยกันให้ได้ทุกคนให้สำเร็จ ปลอดภัยหมดกันทุกคนนะคะในเร็ววัน ให้เร็วที่สุดนะคะ ขอให้สำเร็จลุล่วงแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ แล้วก็หากว่าเราชอบการทำนายทายทักก็สามารถนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นค่าครูให้แม่หมอได้ หรือว่าเราอยากร่วมกันสร้างองค์ปู่องค์ย่า อยากให้กำลังใจกับแม่หมอก็ผ่านบัญชีนี้ของแม่หมอได้เลย เพราะแม่หมอจะนำเงินไปสร้างองค์ปู่องค์ย่านะคะนะคะ ก็คือปู่องค์ดำกับแม่ย่ามณีจันทานาคราช พญานาคสีขาวพญานาคสีดำในสำนักของแม่หมอเองนะคะแม่หมอมีความเชื่อว่าการสร้างพญานาคแบบคู่รัก จะทำให้เราสมหวังในความรักโดยตรงทำให้เราได้เจอคู่บุญคู่บุพเพที่ไม่ใช่คู่เวรคู่กรรม แล้วก็ยังเสริมดวงเรื่องของอำนาจวาสนานะคะ ให้ศัตรูหมู่มารแพ้ภัยตัวเขาเองนะคะ แล้วก็เสริมดวงของโชคลาภเพราะมีเพื่อนๆหลายๆคนโอนเงินรอบที่ผ่านมาถูกหวยกันเยอะมาก หลายๆคนขอพรเรื่องงานก็ได้งานนะคะ ได้ตามที่หวังเลย ลองขอองค์ปู่องค์ย่าดูศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ แล้วก็อย่าลืมทักบ้านเขียวนะคะ มารับอาโวเปอร์พร้อมกับเลขนำโชคตามลัคนาตามวันเกิดฟรีๆทางบ้านเขียวได้เลยค่ะ